ดูนะคะ ว่าไข่ปลอมไม่ปลอมมันออกมาจากตัวเลยนี่
นี่ก็คือปูไข่ของแท้ แกะกระดองออกมาทีนี่ไข่ปูแทบทะลัก สีสดแบบส้มแสบตาแน่นตึ๊บทุกตัว ที่สำคัญก็คือดองมาเรียบร้อยแล้ว เสิร์ฟใส่จานกินได้เลยแบบไม่ต้องลุ้น ปูไข่แบบนี้ทั้งมันทั้งไข่ใครเราจะต้านไหว
สวย
แค่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็พร้อมซูดได้เลย เนื้อปูแน่นๆดูดซึมความแซ่บจากน้ำดองเข้าไปเต็มๆหรือถ้าใครอยากกินแบบสุกก็เอาไปนึ่ง ไข่ปูจะเดือดจนเยิ้มละลายอยู่บนกระดอง กลิ่นหอมทะเลจะลอยมาเตะจมูก นี่ก็คือร้านซีฟู้ดที่ต้องลองสักครั้งถ้ามาสมุทรสงครามปักหมุดซอยแพรกตาหลายก็จะเจอกับร้านเอปูเล จุดเด่นของที่นี่คือความอร่อยและความสด สมุทรสงครามเป็นต้นทางของแหล่งซีฟู้ดอยู่แล้ว ถ้ามีให้คะแนนระดับความสดเต็มสิบบอกเลยว่าต้องให้สิบเอ็ดเพราะสดเกิน ที่แน่ๆแดกที่นี่ไม่แขกตี้แน่นอน เพราะที่นี่ใส่ใจเรื่องความสะอาด อาหารทุกถาดต้องปราศจากเชื้อโรค เดินทางออกจากกรุงเทพผ่านเส้นพระรามสอง ถ้าใครผ่านอยากให้ลองแวะมาดูสักครั้ง และจะรู้ซึ้งถึงความสดแท้ๆของอาหารทะเลว่าสดจริงๆมันเป็นยังไง แล้วเขาก็มีกุ้งแม่น้ำเผาไซส์จัมโบ้ใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีก สามารถพูดได้เลยว่าที่นี่ถูกกว่าที่อื่นเพราะมาจากต้นทางจริงๆ เนื้อนี่ตัวใหญ่แน่นตึบใครสายกุ้งนี่ห้ามพลาด แล้วเขาก็มีกับข้าวอาหารทะเลสดๆอย่างอื่นด้วยนะ อันนี้แนะนำแกงส้มไข่ปลาริวกิวเลย ที่เห็นอยู่นี่คือไข่ปลาจริงๆนะไม่ใช่ชานมไข่มุก ไข่ปลานี่เน้นๆ อันนี้ส่วนตัวชอบมาก ผัดเผ็ดปลาดุกทะเลกรอบๆ เครื่องแกงเข้มข้นปลาทอดกรอบ อันนี้คือฟินมาก ส่วนนี้ก็พลาดไม่ได้ครับ ทอดมันปู เนื้อปูไม้เห็นจริงๆเลยไม่มีหลอกลวง วิธีกินก็คือราดน้ำจิ้มเยิ้ม
เอาเข้าปากแล้วก็นอนตาหลับตุยไปเลย
ๆกินข้าวเสร็จก็มีของหวานให้จัดต่อเขามีไอติมมากมายหลายชนิดสำหรับร้านเอปูเลมาลองกันได้นะทุกคน